ถ้าเห็นมันขึ้นผมรองเท้าไม่มีทะเบียนหรอก เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ฮะ
ไม่ใช่ผักตบล่อเหรอ
ไม่รู้ ถ่ายวิดีโอพอดีเลย เอาถ่ายหน่อยดิ มันเหมือนจะไปว่ะ
ดูดีๆมันผักตบหรือมันอะไร
มันตบอ่ะ
ผักตบอ่ะ ดึงสาย หลุดแล้วมั้ง
หลอกนะครับ หลอกให้ดีใจ
สายแตกเลย
เจี๊ยบ รอดูนะเจี๊ยบนะครับ ป่าลากไปแล้ว ไม่ใช่ขายไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเม็ดแตกเต็มเลยน่ะ นั่นน่ะ
เฮ้ยไม่ขายเราเจี๊ยบคืนแล้ว
สายไม่ออกอ่ะ
ฮะ คืนอยู่ไง ไม่คืนก็อาจจะขาย
ร้อนหรือเปล่า
เดี๋ยวดูอาการก่อน
เฮ้ยไม่คายเราเย็บคืนแล้วเขมือบแล้ว
ไม่วิ่งอ่ะ
รอดูในเจี๊ยบสับนะครับ
เฮ้ย ไม่วิ่งเหรอ
ตีลงไปประมาณ5 นาทีนะ
ไม่ถึง5
แต่ไม่รู้ว่ามันจะคายหรือเปล่า เช็คสายได้
หรือมันกัด
ฮะ ไม่น่าจะกัดหรอกเพราะว่ามันไอ้นี่เลยนะ มันคือเหมือนฟองขึ้นเลยนะ เช็คสายดู กระตุกกระตุกได้เย็บไม่เป็นไรหรอกมันไม่ระแวงขนาดนั้นหรอก
มีเม็ดต่อไหม
เช็คสาย
อยู่ครบ
ฮะ
อยู่ครบ
อยู่ครบคือ มันลากไปพัก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ซับ ไม่อยู่
ไม่อยู่ อยู่สิ
อยู่
อยู่อะไรไม่รู้
ไปแล้ว ใช่ไหม
ติดยาป่ะฟอง
เก็บสับนะครับ
ติดอะไรอ่ะ มัน
ติดปลาครับ <laughs> ปรากฏว่า <laughs> ทำกันได้
ยังมีรอยโอ้รอยฟันมันดิ
นี่ครับ
เกือบครับเกือบใช่ชะโดแล้วอีกนิดนึง
โอเคครับเดี๋ยว
มันกินแล้วมันไม่ลากอ่ะ
รอ ชมตัวใหม่ครับตัวนี้น่าจะขายนะ
คายก่อน
โอเคครับผมไปยัง
ถ่ายครับ
อยู่ไหม ตายไหม ตายไหมตายไหม ตาย ตายไหม ตาย
ตายไหม
ตายไหม
ตายไหมล่ะ
เล่นไปก่อน เดี๋ยวสวิงไปให้สวิงจะสั้นนะเกิน
หลุด
เอ้า
หลุด
ดูหรือย้อน หลุดหรือย้อน
ไม่หลุดไม่หลุด
อยู่
สับขนาดนั้น
ให้ด้วยเจ๊
ออกมาหน้าต่อไหน เดี๋ยวหน้าต่อนี่
ไม่เข้า
หอบทำไมอ่ะ หอบทำไม ไม่ที่จะเก็บอาการหน่อยอย่าออกอาการนี่
ติดสายด้วยตัวเนี้ย มันกัดเลยอ่ะ ไม่ขึ้นอ่ะ
ติดขยะด้วยเลย
โอ้ยเหี้ย ไปเจอขยะแล้วอย่างเงี้ยเจี๊ยบ เย็ด เย็ดโด ให้ตาย
โคตรพ่อโคตรแม่
ให้ตายเถอะ เฮีย
เฮ้ยสวิงขาดสวิงขาดสวิงขาด
สวิงขาดสวิงขาด
สวิงขาด ประมาณ6 7
ให้ตายเลยเควิน โอ้ยสวิงขาดเลย นี่ครับ เหยื่อของเราวันนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมปลดก่อน เป็น ปลาไหลนะครับ ปลาไหลตัวเป็นๆนะฮะนี่ฮะ ปลาไหลก็ประมาณตัว นิ้วก้อยนะฮะ นี่จะเป็นสายสลิงฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ มัดเบ็ดนะครับ แบบง่ายๆสไตล์ของผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้คือเหยื่อนะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันก่อน นี่เลยครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดเลยนะฮะ สวิงขาดเลยฮะดู นี่ครับไหลออกมานี่เลย โอเค ผมให้ดูปลานะว่ามันใหญ่แค่ไหน อุ้ย โอเค ดูครับ นี่ ดูความยาวนะครับ ความยาวแบบจากเอวผมนะถึงพื้นเลยนะฮะ โอ้ย ตัวแรกนะ นี่ครับ นี่ครับผม ใหญ่มากนะ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะมี 6-7 ได้นะครับตัวนี้ ใส่ที่สวยเลยครับผม โอเคครับดูครับ ใหญ่มากครับ โอเคครับผม รอชมตัวต่อไปครับโอเคครับผม ตอนนี้ก็มา ชมวิธีการมัดเบ็ดในสไตล์ของผมนะครับแบบง่ายๆเลยใช้เบ็ด2ตัวนะครับ เบ็ดที่ผมใช้ก็เป็นเบ็ดเบอร์ 17นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ง่ายๆเลยนะครับของผมนะครับ สอดเข้าไปเลยครับ เห็นไหม สอดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ จับไว้ แล้วหมุนเลยนะครับ สัก4รอบ1 2 3 4นะครับ4แล้วก็ แทงขึ้นมาเลยครับ แทงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะครับ1ตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้นะฮะ ปลาไหลตัวใหญ่หน่อยก็ยาวหน่อย แล้วก็สอดเข้าไปเลย ประมาณอย่างนี้นะครับ โอเค ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ เราก็พันเลยครับ1 2 3 3รอบก็ได้ครับ3รอบก็พอ แทงทะลุมาทางนี้เลยครับ ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ แค่นี้ครับง่ายๆไม่ต้องไปใช้ แล้วก็ ตรงเอาเข้ากิ๊บนะครับทำอย่างนี้เลยครับ ทบมาแล้วก็พันเลย โอเคอย่างนี้ครับ ก็ดึงออกมาครับผม แล้วก็ใช้ อุปกรณ์เสริม ช่วยนิดนึงนะ ดึงครับ ดึงให้ตึงครับอันนี้ก็หนีบให้ตึง โอเคครับตัดปลายออกนิดนึง นี่ครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆนี่ครับเสร็จแล้วครับ โอเคครับ ลงเบ็ดต่อครับผม เก็บไปแล้วนะครับ ขอชมนะเก็บสับนะครับ
ลูกไปไว้ไหมล่ะ เอายังไง
เอาเลย สับครับ สับ อยู่ไหมเจ๊
อยู่
สวิงสวิง มีสายด้วยครับตัวนี้ หลุดเหรอ
เออ
เฮ้ย
ย้อนวะ
หลุด
เฮ้ย เออหลุด อะไรวะ
โอ้ หลุดครับน้อง โอ้โหมีไซส์ด้วยครับ ไซส์ตึงเลยอ่ะ โอเคครับผม เอาไหมเอาไหม
ไปเดินลงไปหน่อยเดินไปหน่อย เดินไปเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดินเลยเดินลงมา เปิดหน่อย ไปเดินลงไปเดินไปเดินไปเดินไปย้ายมันเข้าต่อ กูปูตกน้ำ ใช้คำว่าเละ แม่งลื่น <laughs> แม่งเอ้ย อ่ะกล้องมา
ดิม
ลากเลยแบบปื๊ดยาวเลย ก็เลยเห็นก็สับ
พันนึงเนี่ย
ตอบก่อนก็ได้แค่ไหม โอเคครับผม วันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านนะฮะ ผลประกอบการวันนี้ก็ได้ปลาชะโดมา2ตัวนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้นะสายเอ็นนะครับ เอาอยู่ครับ ใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่นะฮะ ให้ดูตัวตูปลานะครับ ใหญ่มากตัวนี้ครับเดี๋ยวผมกลับบ้านผมจะชั่งให้ดูว่ากี่โลนะครับ โอเคครับผม
ขวดน้ำเล็กไปเลยฮะ
ขวดน้ำเล็กไปเลยนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ คันนิ่ง Fishing Thailand นะฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับผม โอเคนะครับ นี่ก็ถึงบ้านนะฮะเดี๋ยวให้น้องดีมชั่งดูครับว่าปลากี่โลนะฮะ
ถอดไหมหรือไม่ต้อง
นี่ครับปลา7 โลพอดีครับ ครับผม อีกตัวหนึ่งอ่ะดีมอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็ประมาณ สัก2 โลครึ่งไป
ตัวนี้กี่โลฮะ อ๋อ
โลกว่า
2 โล 2นะฮะ โอเคครับผม